ประมวลภาพกิจกรรมประจำเดือนกรกฎาคม 2565 4 กรกฎาคม 2565 คณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เวียง ร่วมประชุมแผนการดำเนินงานของกองทุน และรายงานสถานการณ์ด้านการเงินและบัญชี ไตรมาสที่ 3 ประจำปี 2565 ก่อนจะเสนอให้คณะกรรมการกองทุนได้รับทราบต่อไป 5 กรกฎาคม 2565 อบต.เวียงได้จัดการประชุมกองทุนหลักประกันสุขภาพอบต.เวียงครั้งที่ 5 ประจำปี 2565 กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมอบต.เวียง ได้ออกสุ่มตรวจร้านค้าขายของชำจำนวน 20 แห่งในพื้นที่อบต.เวียง พร้อมมอบป้ายร้านนี้จำหน่ายเกลือไอโอดีนให้กับร้านค้าในพื้นที่ 12 กรกฎาคม 2565 อบต.เวียงนำโดยท่านปลัดนิกรแก้วคำอ้าย หัวหน้ากองการศึกษา พนักงาน คุณครู และนักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดอบต.เวียง ร่วมถวายเทียนพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ เนื่องในวันเข้าพรรษา ณ วัดเสาหิน ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 12 กรกฎาคม 2565 พนักงานเจ้าหน้าที่อบต.เวียง ได้จัดกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาทำความสะอาด และล้างสระน้ำ บริเวณสนามกีฬาอบต.เวียง ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 18 กรกฎาคม 2565 อบต.เวียงดำเนินกิจกรรมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประจำเดือนกรกฎาคม 2565 โดยดำเนินการปักป้ายโครงการ พร้อมทางแผ้วถางหญ้าและปรับภูมิทัศน์โดยรอบ ณ หนองหญ้าข้าวนก หมู่ที่ 6 บ้านสันทรายคองน้อย ตำบลเวียง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 18 กรกฎาคม 2565 อบต.เวียงดำเนินการประชาคม เพื่อดำเนินการเรื่องการขยายเขตไฟฟ้า บ้านซับตะเคียนหมู่ที่ 15 ตำบลเวียง โดยต้องใช้เอกสารประชาคม เสนอขอความเห็นชอบต่อสภา และให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอฝาง ยื่นขออนุญาตใช้พื้นที่ต่อกรมป่าไม้ต่อไป กิจกรรมการให้ความรู้แก่สถานประกอบการ ตามโครงการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2565 โดยในโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อให้สถานประกอบการประหยัดพลังงานและลดการใช้พลังงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้ สถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย 27 กรกฎาคม 2565 อบต.เวียงโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดอบรมให้ความรู้แก่พนักงานอบต.เวียง ตามโครงการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2565 เพื่อให้มีความรู้และเข้าใจถึงมาตรการการประหยัด และลดการใช้พลังงานตามนโยบายของภาครัฐ ที่มุ่งเน้นให้ส่วนราชการลดการใช้พลังงานลงอย่างน้อย20%พร้อมทั้งได้ทำการติดป้ายสติกเกอร์ มาตรการการประหยัดพลังงาน เพื่อเน้นย้ำการประหยัดพลังงานในองค์กร ระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 กรกฎาคม 2565 อบต.เวียงโดยกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลอบต.เวียงคัพ ณ สนามกีฬา องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง ท่านสามารถติดตามข่าวสารของทางอบต.เวียงได้ทาง เว็บไซต์ www.wiang.go.th ทาง Facebook Page องค์การบริหารส่วนตำบลเวียง หมายเลขโทรศัพท์ 053-382-670 ตำบลเวียง ตำบลแห่งความสุขและความมั่นคงในชีวิต